ไปเก็บมาอีกว้าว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  <laughs> น้องวาสนาหรือน้องมะรุม เช้านี้ก็ได้เข้าไปที่สวนที่คลองห้า ไปหาน้องวาสนาหรือน้องมะรุมได้มามากมาย น่าจะเกิน20 กว่ากิโล เลือกเฉพาะฝักใหญ่ๆ เนื้อเยอะๆนะคะก็จะชอบ จะทุ่นเวลาในการแปรรูป ฝักหนึ่งนี่ก็เกือบขีดแล้ว ถ้าฝักใหญ่ๆนี่ตกขีดหนึ่ง ทุ่นเวลา ในการแปรรูป แม่ค้าก็จะชอบ เพราะว่า เวลาไปใส่ถุงขายแล้วมันจะดูน่ากินนะครับ ฝักเล็กๆมันจะดูไม่น่ากินฝักใหญ่ๆแบบนี้ ทางร้านแกงและร้านขายผักก็จะชอบ คนที่ชอบกินมะรุมเห็นฝักใหญ่นี้เขาก็จะ ชอบ นะครับ ทั้งใหญ่ทั้งยาว การปลูกเนี่ยอย่างที่บอกว่าต้องเลือกพันธุ์ที่เป็นฝักใหญ่และยาว จะขายง่ายแล้วก็ประหยัดเวลาในการแปรรูป ใครเห็นก็อยากจะกินอยากจะนั่นเพราะว่ามันใหญ่ แต่ต้องไม่แก่ด้วยต้องดูเป็นนะครับ ฝักใหญ่ถ้าแก่ก็ไร้ประโยชน์ อันนี้ต้องใช้ประสบการณ์นะครับทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยแล้วก็จะมีความชำนาญเองว่า ต้นนี้ฝักขนาดนี้ยังไม่แก่หรือใกล้จะแก่ใกล้จะเก็บได้ นะครับ ใช้ประสบการณ์นะครับ ก็ใครที่มีที่แบบผมก็หามะรุมมาปลูกแบบผมเนี่ย รับรองรับตังรับทรัพย์ตลอดปีตลอดไป ไม่เชื่อลองทดลองทำดูก่อนก็ได้ <laughs> จริงหรือเปล่า ที่ผมพูด มาแทบทุกวันว่ามะรุมนี่คือพืชเศรษฐกิจที่คนมองข้าม นะครับ ที่ว่าไม่มีราคาหารู้ไหมว่าตลาดความต้องการสูงมาก เพราะอะไรเพราะไม่มีคนทำนะครับ ทำมาดูนะครับโอเคครับเดี๋ยวจะรีบแปรรูปส่งตลาดในวันพรุ่งนี้ครับผม